อ่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงการเขียนสตอรี่บอร์ดนะครับผมสำหรับวิดีโอเชิงท่องเที่ยวนะครับผมอย่างง่ายๆนะครับ ถามว่าสตอรี่บอร์ดคืออะไรสตอรี่บอร์ดคือการลำดับภาพนะครับผมให้เห็นคร่าวๆก่อนที่เราจะถ่ายจริงๆนะครับผมโดยที่จะแบ่งเป็นส่วนของภาพแล้วก็ส่วนของเสียงเป็นหลักนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้นะครับที่เราเห็นอยู่อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบฟอร์มนะฮะคร่าวๆนะครับของการเขียนสตอรี่บอร์ดนะฮะ นี่ครับแบบฟอร์มครับ มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ อันแรกนะครับ อันที่หนึ่งครับ scene ครับผม scene ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราถ่ายฉากอะไรครับผมเดี๋ยววงเล็บให้ครับนี่ครับฉากนะฮะ เราก็จะบอกนะครับว่าอ่าตอนนี้นะครับเราถ่ายอยู่ที่ฉากที่เท่าไหร่ อาจจะเป็นชื่อหรืออาจจะเป็นเลขก็ได้ อ่าต่อไปนะครับมาส่วนตรงนี้ครับสองครับ Camera Angle ครับ Camera Angle ก็คือมุมกล้องนั่นเองครับ มุมอ่าเราจะใส่นะครับเพื่อกำหนดตรงนี้ได้เลยนะครับว่า เอ้ย เราจะถ่ายมุมกล้องประมาณไหนนะครับผมจะเป็น ซี ยู close up หรือว่าจะเป็น medium shot หรือว่า long shot นะครับผมครับ อยู่ในส่วนที่สามนะครับ dialogue นะฮะ dialogue ก็คือบทพูดนั่นเองนะครับผม บทพูดของพิธีกร บทพูดของนักแสดงนะครับที่พูดในซีนนี้นะครับผมก็เราจะใส่คร่าวๆไว้ตรงนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะใส่เป็นการแนะนำมากกว่าว่า เอ้ย เราจะพูดแนวแนวไหนบ้างเชิงไหนบ้างนะฮะ ต่อไปนะครับ จุดที่สี่ก็คือ sound sound คือเสียงนะครับผม ในที่นี้นะครับ ผมจะแบ่งเสียงนะครับเป็น สอง อันเลย นั่นก็คือเสียง effect ครับผม E F F E C T sound effect นะครับผม แล้วก็ music ครับ ก็คือดนตรีเพลงนั่นเองนะครับผม ถามว่า effect กับ music ต่างยังไง อ่า effect sound effect กับ music ก็จะต่างกันนะฮะ music ก็จะเป็นเพลง ส่วน sound effect เนี่ยนะฮะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ เสียงที่ ใส่มาเช่นเสียงกระดิ่ง เสียงระฆัง เสียงหัวเราะ อะไรอย่างนี้นะครับผม เป็นเอฟเฟกต์นะครับผม อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนของตรงนี้ฟึบ แล้วก็จะเว้นที่เอาไว้นะครับผมสำหรับนะครับการเขียนเป็น รูปนะครับผม เป็นรูปคร่าวๆนะครับผม อ่า ที่เราจะถ่ายนะฮะ ที่เราจะถ่าย ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องหรือว่าฉากนะฮะผมก็สามารถใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ ประมาณนี้ ชึบ ชึบ ชูสองนิ้วด้วย แฮปแฮป นี่ อ่า นะครับผมนะเดี๋ยวเราลองมาเขียนกันดูนะครับ ข้างล่างนี้นะฮะ ที่ตรงนี้นะฮะ ส่วนข้างล่างมา สมมุติว่าเราเนี่ยจะ ถ่ายซีนพิธีกรนะครับผมพูดเปิดนะครับผมที่หน้าตึกนะครับผมที่เรากำลังจะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปนะฮะเราก็คิดอยู่ว่าพิธีกรเราอยากให้เปิดมุมไหนนะฮะมุมกล้องอ่ะซีนนะครับเปิดตัวนะฮะ เปิดรายการอืม camera angle เป็นอ่า medium shot นะฮะ เอ็ม เอส นะครับผม dialogue อันนี้ก็จะเป็นพิธีกรนะครับผมออกมาพูดเปิดนะครับพูด แนะนำรายการ อ่า sound effect นะครับผมอ่า sound effect เนี่ยก็จะมี เสียงเปิดตัวพิธีกร อ่า แล้วก็เสียงปรบมือ นะครับแล้วก็ เสียง jingle รายการ อ่าส่วนเพลงนะครับผม music นะฮะ อันนี้เป็น เพลงฟังสบายๆนะครับผม เอาจริงอาจจะใส่เป็นชื่อเพลงเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ คร่าวๆนะฮะหรือว่าเป็นเพลงของรายการ อืมเราบอกแล้วว่ามุมกล้องเราเป็น เอ็ม เอส นะฮะ medium shot อ่ะทีนี้เราก็มาดีไซน์ตรงนี้ครับผมก็คือตรงนี้ อ่าเราจะมาดีไซน์ในกันนะครับว่าเราอยากจะให้รูปแบบนะครับของซีนนี้ออกมาเป็นยังไง อ่าผมก็จะเอาพิธีกรนะครับผมไว้ที่ฝั่งนี้ เป็นมุม medium shot เห็นประมาณเอวอ่า พิธีกรก็จะถือไมค์ถูกไหมครับ แล้วก็เขียนคร่าวๆไว้นะฮะฮึบแบบนี้ ฮึบ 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 ฮึบแล้วก็ผายมือแนะนำนะฮะสถานที่ท่องเที่ยว นะครับผมอ่าตรงนี้ก็เป็น ตึกนะฮะชึบ อ่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับสมมติว่าเป็นทางเข้าแล้วกันทางเข้าอาคาร ชึบแบบนี้ อืมนี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะใส่เป็น ชื่อพิธีกรนะฮะเป็นตัว ไตเติลนะฮะชื่อพิธีกร ชื่อ เป็น copy นะฮะ ชื่อพิธีกร name โอเค อ่าประมาณนี้นะฮะนี่เราก็จะได้แล้วตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่านี่พิธีกรนะครับชี้อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นการเขียน storyboard คร่าวๆซึ่งเวลาเราเขียน storyboard จริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ฉากเดียวแบบนี้นะฮะมันจะมีหลายๆฉาก นะครับผมก็อาจจะเป็นต่อกันอย่างนี้มานะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นการเขียน storyboard แบบการเตรียมงานที่เราจะไปถ่ายรายการท่องเที่ยวนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ
อย่างด้วยกั เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน